สาธุกับทุกท่านที่เข้ามาร่วมสวดมนต์กันในวันนี้ครับ และวันนี้ก็ผมก็ได้จัดบทสวด เป็นกรณีพิเศษโดยเน้นไปที่มงคลสูตร มงคลสูตรก็แปลตายตัวอย่างที่เราได้ฟังมาแล้ว และขณะนี้และที่ผ่านมาเราก็ได้ทำมงคลกันหลายประการนะครับใน38ประการนี้ อย่างเช่นวันนี้เราก็ทำมงคลที่30ก็คือการสนทนาธรรมตามกาล ก็คือ สองทุ่มครึ่ง เราสวดมนต์จบแล้วก็สนทนาธรรมกันตามกาลก็เป็นระยะเวลามานานนะครับ ทั้งสนทนาธรรมทั้งฟังธรรมก็เป็นมงคล และถ้าดูตามมงคล38ประการนี้วันนี้ก็ขอยกเรื่อง การน้อมรำลึกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนะครับ ซึ่งของเราคนไทยก็จะนึกถึงความสำคัญในกรณีวันแม่แห่งชาติถ้าเป็นสมัยก่อนจะเรียกกันแบบนี้ปัจจุบันผมไม่แน่ใจครับ ก็เรียกกันว่าวันแม่ เพื่อให้คนนั้นได้น้อมรำลึกถึงพระคุณของแม่ ก็คือความกตัญญูครับคงไม่มีคนไหนที่เกิดมาโดยที่ไม่มีแม่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ทำให้เราได้น้อมรำลึกถึง พระคุณ นอกจากแม่แล้วก็คิดถึงพระคุณต่างๆที่มีคุณแก่เรา ถ้าดูใน38ประการนี้จะดูตั้งแต่ มงคลที่1การไม่คบคนพาลแม่ก็เป็นคนที่ปรารถนาดีแก่เราแน่นอนบัณฑิตแม่ก็ต้องรู้ดีกว่าเรา บูชาคนที่ควรบูชาแม่ก็ต้องเป็นบุคคลที่เราต้องยกย่องบูชาอยู่แล้วถ้าไล่ตามนี้วันนี้เนี่ยผมมองว่าในกลุ่มเราก็มีโอกาสได้ทำมงคล มากครับเป็นเวลามานานกันแล้ว แม้กระทั่งเรื่องการสนทนาธรรมศึกษาธรรมทำทานทำอะไรต่างๆประพฤติธรรม ก็อยู่ในมงคล38ประการนี้ทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นเหมือนแผนที่เป็นแบบอย่างหนึ่งที่เราควรยึดไว้ในการดำเนินชีวิตถ้าเรายึดใน38ประการนี้ เชื่อว่า ทั้งทางโลกทางธรรมนั้นเราไม่เป็นผู้สมัยก่อนเรียกเป็นผู้ไม่เป็นหมันก็คือ เป็นผู้ที่เจริญเติบโตได้คำว่าหมันในภาษาธรรมนั้นหมายถึงการ เจริญเติบโตครับไม่ใช่หมันแบบทำหมันหญิงหมันชายครับคนละความหมายกัน ใน ถ้าใครเคยศึกษาจะเคยได้ยินว่าเป็นผู้ที่ ถูกทำนายว่าจะไม่เป็นหมันในธรรมครับก็คือธรรมเจริญงอกงามได้ ซึ่ง วันนี้ เราก็คงจะเข้าใจกันดีเรื่องความสำคัญของวันแม่เนาะแต่ ผมก็อยากจะสนทนาใน ในธรรมที่หลวงตาท่านขยายมาตลอด และเมื่อวันก่อนนู้นผมก็ได้มีโอกาสพูดถึงขันธ์ห้า และอยากจะคุยต่อว่า เราศึกษาทั้งหลายสำนักศึกษาจากหลวงตาและแหล่งอื่นๆแล้วเนี่ย ซึ่ง เราศึกษานั้นเราก็คงต้องมีความศรัทธาเป็นพื้นฐานนะครับ แต่ผมเคยคุยกับหลวงตาและหลวงตาท่านก็เคยไป ยกเอาคำสอนหรือคำเทศนาของหลวงปู่เทศเทศรังสีครับเอาไว้ว่า หากศรัทธามีมากเกินไปขาดปัญญากลายเป็นงมงาย ปัญญามีมากเกินไปขาดศรัทธาก็กลายเป็นทิฏฐิมานะ สมาธิมีมากเกินไปขาดปัญญากลายเป็นโมหะ ปัญญามีมากเกินไปขาดสมาธิกลายเป็นฟุ้งซ่าน วิริยะมีมากเกินไปขาดสมาธิกลายเป็นเหน็ดเหนื่อย สมาธิมีมากเกินไปขาดวิริยะกลายเป็นเกียจคร้าน สติมีมากเท่าไหร่ยิ่งดีมีแต่คุณมีแต่ประโยชน์อันนี้เคยสนทนากับหลวงตาเมื่อนานมาแล้วครับ ซึ่งถ้าพิจารณาตามที่หลวงตาเคยสอนผมครับ ก็จะเห็นได้ว่า สติมันมีประโยชน์มาก อย่างการไปทำบุญทำทานเนี่ยถ้าเราไม่มีปัญญาไม่มีสติในการทำบุญทำทาน เราก็อาจจะหลงบุญหลง วัดหลงกลับไปเรื่องราวต่างๆ ปัญญาก็เหมือนกันถ้าเรามีแต่ปัญญาไม่มีศรัทธาก็มีแต่ทิฏฐิมานะ ก็คือคิดว่าตัวเองรู้ดีรู้ดีแล้วไม่ต้องฟังใครแล้วไม่ต้องอะไรแล้วมันก็จะกลายเป็น ทิฏฐิมานะก็จะเป็นมิจฉาไป สมาธิที่ไม่มีปัญญาก็กลายเป็นโมหะคือหลงนะครับซึ่งสมาธิวันนั้นผมพูดแล้วว่า สมาธิเป็นพื้นฐานที่มีความสำคัญมาก และสมาธิก็มีโอกาสจะพาหลงได้มากเหมือนกันเพราะในสมาธิก็มีอะไรมากมาย อย่างเช่นได้คุณวิเศษจากสมาธิรู้วาระจิตรู้เห็นอนาคตรู้เห็นอดีตซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็มีจริงแต่ยึดไม่ได้ แต่พอถูกสมาธิมันหลอกได้สักครั้งสองครั้ง ก็จะหลงไปกับสิ่งที่ได้ กลายเป็นคิดเข้าข้างตัวเองเหมือนเป็นผู้วิเศษหรือคุณวิเศษมากกว่าคนอื่นรู้นู่นรู้นี่ สุดท้ายการปฏิบัติธรรมก็ไม่ก้าวหน้าเพราะโดนสมาธิที่ได้อภิญญาหรือได้อะไรมาแบบนี้หลอกให้หยุดอยู่แค่นั้น แล้วแทนที่จะมุ่งหมายจะมีจุดมุ่งหมายในการศึกษาธรรมเพื่อความเข้าใจในสัจธรรมความจริงก็จะไป หยุดแล้วหลงอยู่ตรงนั้น มันเปรียบเสมือนวังวนนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจตามที่ผมเคยคุยกับหลวงตามาครับและหลายท่านก็คงจะเคยได้ฟังจากที่อื่นมาบ้างเพราะเป็นสิ่งที่ ถ้าดูแล้วหลายแหล่งนะครับที่ใช้ความหมายใกล้เคียงกันแบบประมาณแบบนี้แนวทางในการศึกษาธรรม และเมื่อวานหลวงตาท่านก็เมตตามาคุยกับเราตั้ง เกือบชั่วโมงอะครับขาดอีกแค่ไม่กี่วินาทีจะครบชั่วโมง ผมเองก็ คือวันนี้หลวงตาท่านไปฟอกไตช่วง10 โมงอะครับก็เลยไม่ได้ห้ามปรามอะไร และท่านก็มีเมตตาแก่พวกเราเหล่าลูกศิษย์ลูกหา เวลาท่านมาคุยบอกหลวงตา30 นาที40 นาทีก็มากแล้วหลวงตายิ่ง ควรจะถนอมร่างกายไว้หลวงตาฉันไม่เหนื่อยโอ้โหหลวงตาไม่เหนื่อย แต่ มันก็ คือท่านก็เมตตาเราอะครับเมตตากลุ่มลูกศิษย์ แต่ร่างกายหลวงตาก็เสื่อมสภาพไปตามสภาพอะครับอายุ81 ปีนี้แล้ว ซึ่ง สิ่งเดียวที่พวกเราได้ทำปัจจุบันนี้ผมก็มองถึงความกตัญญูที่คุยต้นชั่วโมงสักครู่เมื่อกี้ที่ว่า วันนี้เราน้อมรำลึกนึกถึงความพระคุณของ แม่และก็ผู้มีคุณ ซึ่งถ้าดูในนี้แล้วเนี่ย ถ้าในทางธรรมเราก็ยกให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นผู้มีคุณ สูงสุดในด้านการสอนธรรมแก่เรา ส่วนผู้ให้กำเนิดก็ต้องเป็นแม่อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรากราบ5 ครั้งเราจึงยกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ครั้งที่4คือบิดามารดา ถ้าไม่มีพ่อมีแม่เราก็ไม่มีเราในวันนี้ แล้วก็ถ้าไม่มีอาจารย์คอยสอนเราเราก็ไม่รู้อะไรเลย และอาจารย์คนแรกส่วนมากก็น่าจะเป็นแม่ครับ คนแรกที่สอนให้เรารู้จักกินรู้จักพูด รู้จักเดินรู้จักคลานอะไรต่างๆก็ต้องเป็นแม่ ซึ่งเป็นอะไรที่ ปัจจุบันนี้ เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะครับแต่ถ้าเอาตาม เดิมๆที่เป็นสัจธรรมความเป็นจริงจริงๆแล้วเนี่ย คงปฏิเสธไม่ได้ครับไม่มีพ่อแม่ก็ไม่มีเราในวันนี้ และทางธรรมก็เหมือนกันถ้าเราไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราก็ไม่รู้จักธรรมเหมือนในวันนี้ และพระสงฆ์ผู้ให้ความรู้ทางธรรมแก่เรา หลายท่านก็คงจะ เคยเจอครูบาอาจารย์มาหลายท่าน แต่ณวันนี้เราก็มีหลวงตาหมอมาให้ความรู้ทางธรรมแก่เราในยามค่ำคืน ก่อนที่จะมีกลุ่มปฏิบัติธรรมที่สนทนายามค่ำคืนท่านก็เมตตาให้ธรรมแก่เรา เวลาเราไปกราบไปเยี่ยมท่านที่กุฏิท่านก็ให้ธรรมะ ท่านก็ถามกระตุ้นความอยากรู้เพื่อให้เราเดินต่ออันนี้ก็คงจะได้ประสบการณ์จากหลายๆคนมาแล้วครับ วันนี้มีใครอยากจะเพิ่มเติมหรือสนทนาอะไรเพิ่มไหมครับเชิญครับ ก็ถ้าอย่างนั้นก็อยากจะ ถาม ประสบการณ์และความเห็นเกี่ยวกับวันแม่วันนี้ครับ ผมขอผู้ที่มีประสบการณ์ความเป็นแม่ครับ ก็ขอตัวแทนนะครับวันนี้ก็คงต้องขออนุญาต คุณป้าแมวมีความสะดวกที่จะแชร์ประสบการณ์สักหน่อยไหมครับคุณป้าแมวครับ
สวัสดีค่ะคุณนัทและก็เพื่อน
นะครับ
ร่วมในเรากันด้วยกัน ประสบการณ์ของป้าแมวในฐานะที่เป็นแม่ ก็ต้อง ขอบอกว่าอาจจะเพราะว่า แตกต่างไปจาก ประสบการณ์เท่าที่อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะว่าแตกต่างไปจากการ ภารกิจของการเป็นแม่ในสังคมวัฒนธรรมไทย เพราะว่าสังคมที่ป้าแมวได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ เป็นสังคมซึ่งคล้ายกับว่าได้รับ อิทธิพลที่ตกทอดมาจากการเป็นอาณานิคมของอังกฤษเพราะฉะนั้นคือก็ขึ้นอยู่กับ นะคะกับข้อปฏิบัติ ในส่วน ในส่วนครอบครัวของแต่ละครอบครัวว่าได้รับอิทธิพล จากทางตะวันตกมากเพียงใด สำหรับป้าแมวนี้ได้ มาอยู่ในครอบครัวซึ่ง คล้ายกับว่ารับมรดกตกทอดจากการ อิทธิพลของ ทางตะวันตกคืออังกฤษมาเยอะมากเพราะฉะนั้นคือเมื่อมาอยู่ที่นี่นอกจากที่ว่า จะต้องคล้ายๆกับว่าสอนให้ลูก สามารถยืนหยัดได้ตั้งแต่เริ่ม แรกเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งคือ ป้าแมวก็คือเหมือนกับว่าเราไม่พยายามที่จะฝืน ความเป็นจริงว่าเราอยู่ที่ใดและกำลังทำอะไรอยู่ ก็ อาจจะเป็นเพราะ เป็นนิสัยดั้งเดิมว่าเป็นคนซึ่ง ง่ายๆอะไรก็ได้ก็เลยกลายเป็นมีความรู้สึกว่าการเลี้ยงลูกสาวสองคนเลยค่ะ คือเลี้ยงในเชิงที่ว่า ถ้าจะเปรียบเทียบไปแล้วไม่ใช่เป็นแบบคุณหนูแบบชนิดที่ว่าปกป้องดูแล ป้อนข้าวป้อนน้ำหรืออะไรประมาณนั้นแต่สอนให้เขาคล้ายๆกับว่า ยืน คือคล้ายๆกับว่า ยืนหยัดแล้วก็ยืนได้ด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นตลอดเวลาณขณะนี้จนถึงขณะนี้ลูกสาวทั้งสองคนโตก็อายุ51คนเล็กก็50ก็กลายเป็นว่าคือเขาก็เป็นตัวของเขาเอง แล้วก็ความผูกพันก็เคยได้ พูดคุยกับ เพื่อนสนิทกัลยาณมิตรคือป้าจุก นะคะแล้วก็อาจารย์พงเพนก็คือ กลายเป็นว่าคือ ลูกเขาก็คือ เหมือนกับว่าเขาก็มีชีวิตส่วนตัวของเขา เราก็มีชีวิตส่วนตัวของเราแต่ถ้าหากในพูดในฐานะที่ความว่าเป็นแม่เนี่ย จากการที่ได้เข้ามาในกลุ่มปฏิบัติธรรมนี้ ก็มีความรู้สึกว่า เราจะต้อง ปฏิบัติตนของเราในฐานะที่เป็นแม่ที่ คล้ายๆต้องปล่อยคือปล่อยให้เขาเป็นตัวของเขาเอง แล้วก็สิ่งนั้นก็คือเป็นการที่ว่าจะลด ขันธ์ห้าคือความรู้สึกเวทนาหรือทุกสิ่งทุกอย่างสัญญาสังขารวิญญาณทุกอย่างคือพยายามที่จะปลดปล่อยตัวเราเองเนี่ยค่ะให้พ้นจากความ ห่วงความเป็นห่วงเป็นใยกับตัวเขาเพราะต้องคิดแต่เพียงว่าณขณะนี้ ชีวิตลูกเขาก็ยืนหยัดด้วยตัวของเขาเองคนโตอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์คนเล็กอยู่ที่อังกฤษ ส่วนป้าแมวก็อยู่ด้วยตัวคนเดียวทีนี้สถานภาพของการเป็นแม่ แล้วก็เป็นยาย และณขณะนี้ก็เป็นทวดก็ได้พยายามทำตัวว่าโอเคสิ่งสำคัญที่สุดก็คือณขณะนี้เราอยู่ได้ด้วยการที่ว่าเราต้อง ปล่อยให้เขาเป็นไปตาม วิถีทางที่เขา ดำเนินไปของเขาเพราะฉะนั้นคือจากการเข้ากลุ่มสนทนาธรรม ในเล้าไก่เนี่ย ป้าแมวก็มีความรู้สึกว่า ตัวเบาไปเยอะนะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะไม่ทราบจะพูดว่าอะไรนะได้ประโยชน์จากการที่เข้ากลุ่มดีว่าทำให้มีความสุขกับบั้นปลายของชีวิตณขณะนี้ก็อายุ85แล้วก็มีความรู้สึก คือ มีความรู้สึกว่า สบายกายสบายใจไม่เป็นห่วงไม่เป็นใยในแต่ละพยายามทำตัวให้เป็นที่ว่าตัวเป็นที่พึ่งของตัวอย่างนี้ค่ะมี หลายๆคนถามว่าไม่คิดจะกลับมาอยู่ที่เมืองไทยหรือไร ก็บอกว่าการได้อยู่ที่มาเลเซียมา50 กว่าปีนี้ก็ทำให้สิ่งหนึ่งซึ่งป้าแมวได้ต้องคิดว่าคืออาจจะเป็นกุศลผลบุญตั้งแต่อดีตชาติหรืออะไรก็ไม่ทราบคือมีความรู้สึกว่าการอยู่ที่ใดไม่สำคัญแต่สิ่งสำคัญคือจิตของเราเองนั้นเราจะต้อง มีความคิดที่จะปล่อยตัวเราเองจาก สิ่งที่มา เกาะกลุ่มตัวเราไว้ไม่ว่าจะเป็น หัวโขน สังคม หรือวัฒนธรรมอะไรก็ตามแต่ตราบใดที่เรายังมีความมีอย่างที่อันนี้ก็คือสัมมาทิฏฐิอย่างที่คุณหมอสิทธิ์ได้กรุณาเอ่ยถึง ในด้านหนึ่งก็คือว่าเป็นสิ่งซึ่งตัวเราจะต้อง เข้าใจ ในสัมมาทิฏฐิ ซึ่งแต่ละคนนี้อาจจะ มีประสบการณ์แตกต่างกันไปแต่สำหรับตัวป้าแมวนี้มีความรู้สึกว่า ความเห็นชอบในการดำเนินชีวิต ในโลก มนุษย์นี้มาถึงจุดที่มีความรู้สึกว่า คืออยู่ได้ แบบสงบ แล้วก็แบบสง่างาม ทุกวันทุกวันเป็นอย่างนั้นนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณป้าแมวครับประสบการณ์จากแดนไกลครับ ก็ เป็นการต้องทำตนให้เป็นที่พึ่งของลูกหลานแล้วก็ช่วยตัวเองให้ได้ในขณะเดียวกันก็ปฏิบัติจิตจนได้ความสุขกายสุขใจก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีครับเป็นการเตรียมตัวที่ดีมากๆเลยครับขอบคุณครับคุณป้าครับ ก็เวลาแล้วขออีกสักคนหนึ่งครับเพราะว่าวันนี้เนื่องด้วยเป็นวันแม่ ก็ขออนุญาต เรียกและเชิญผู้ที่มีสถานะความเป็นแม่และลูก ซึ่งเป็นคนยุคปัจจุบันก็คืออายุสัก40ต้นๆประมาณนี้ครับเพชรชาพอจะสะดวกไหมวันนี้ เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าสถานะความเป็นทั้งแม่เป็นทั้งลูกเป็นยังไงครับเชิญครับถ้าสะดวก
สวัสดีทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่นัทค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นวันแม่ ซึ่ง หนูก็ มีทั้งคุณแม่ แล้วตัวเองก็เป็นคุณแม่ ค่ะแต่ว่าคุณแม่ของหนูก็ เสียไปเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วอะค่ะ แต่จริงๆหนูก็มีคุณแม่อีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นคุณย่า ที่เลี้ยงหนูมาแล้ว ท่านทั้งสองก็มีพระคุณต่อหนูมาก ซึ่ง ในวันนี้หรือว่าทุกๆวัน หนูก็จะ รำลึกถึงท่านตลอด เวลาที่เราสวดมนต์หรือเวลาที่เรา ทำอะไรเราก็จะนึกถึงว่า ท่านเป็นผู้ให้กำเนิดท่านเป็นผู้ที่คอยอบรมสั่งสอนเรา และในฐานะของความเป็นแม่ที่หนูได้มีลูกสาวคนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เขาก็อายุประมาณ17ซึ่งก็เป็นเด็กสมัยใหม่ มีความมั่นใจในตัวเอง การเป็นแม่สมัยนี้สำหรับตัวหนูเองก็ ต้องปรับตัวให้เข้ากับตัวของเขา แต่สิ่งหนึ่งที่หนูคอยสังเกตตัวเอง ว่าก่อนหน้านี้เวลาลูกสาวมีปัญหา ลูกสาวจะปรึกษาใคร ลูกสาวก็จะไปปรึกษาเพื่อน ตอนนั้นหนูกับ ลูกสาวก็ไปกราบหลวงตาที่กุฏิ ซึ่งตอนนั้นหลายปีมาแล้วค่ะ หลวงตาก็ให้เกร็ดธรรมะเล็กๆน้อยๆซึ่งหนูก็นำมาใช้แล้วก็จำจนบัดนี้ว่า คอยถามนะว่าเวลา ลูกสาวมีปัญหาแล้วลูกสาวปรึกษาใครตอนนั้นหลวงตาถามลูกสาวหนูลูกสาวหนูก็บอกว่าปรึกษาเพื่อน หลวงตาท่านก็หันมามองหน้าหนูแล้วก็เหมือนกับว่า จะบอกธรรมะอะไรบางอย่าง ซึ่งหนูก็ได้ฉุกใจคิดนะตรงนั้นว่าการที่ว่าเราจะปรึกษาใครสักคนหนึ่งเวลาเรามีปัญหา แสดงว่าเราต้องได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ ตั้งแต่นั้นมาหนูก็คอยปรับตัวว่าการเป็นแม่ไม่ได้เป็นแค่คำว่าแม่แต่ว่าต้องเป็นในทุกบทบาทที่ว่าเราจะทำให้เขาได้พึ่งพาเราได้ แต่ว่าการเป็นแม่ของหนูโดยส่วนตัวของหนู หนูจะไม่ใช้การสั่งหรือว่าการบอก แต่หนูจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่า หนูทำอะไรอยู่ หรือว่า ในสถานการณ์ต่างๆที่ว่ามันเกิดขึ้นในสังคมสมัยนี้ หนูก็จะอธิบายผลที่มันเกิดขึ้น ว่ามันเป็นเพราะอะไร อย่าง เวลาเขาไปฝึกงาน เขาก็เจอลูกค้าว่า ทำไมช้าจัง ทำไมต้องแบบนั้น ทำไมต้องแบบนี้ หนูก็จะสอนเขาบอกว่า ถ้าเป็นเรา ถ้าเราโดนเร่งแบบนี้ เราก็ไม่พอใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนเราบังคับไม่ได้ เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราไป หน้าที่ของเราคืออะไร เราก็ทำ ในแต่ละวัน หนูก็คอยปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยให้ได้เป็นเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆอะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
ครับขอบคุณนิชาครับเป็นคุณแม่สมัยใหม่ที่มีลูกสาว กำลังวัยรุ่นอยู่ ก็น่าศึกษาครับเพราะการเป็นแม่หรือเป็นลูกในยุคสมัยนี้เป็นยุคของ ดิจิตอลมีบทบาทมาก โซเชียลเนี่ยมันเป็นอะไรที่เยอะไปได้ง่ายไปได้ไกลท่องโลก ซึ่งข่าวสารเหล่านี้เนี่ยบางทีถ้าไม่มีสติมีปัญญาไม่มีประสบการณ์มากพอที่จะแยกแยะ ไม่มีผู้ใหญ่ที่จะที่รู้คอยแนะนำก็คงจะเป็นอันตราย ซึ่งนิชาก็ได้หลักธรรมจากหลวงตาสมัยตอนที่ไปกราบหลวงตาที่กุฏิ สมเด็จนะครับ หลวงตาก็ถามว่า เวลามีปัญหาเนี่ย ลูกของนิชาเนี่ยชื่อไมเชอร์ครับไมเชอร์เนี่ย จะปรึกษาใคร พอบอกปรึกษาเพื่อนนะอันนี้ก็ต้องสะท้อนมาถึงคนที่เป็นแม่เป็นพ่อ ลูกไว้ใจเพื่อนมากกว่าไว้ใจพ่อแม่ต้องพิจารณาตัวเองว่า เรานี้เหมาะสม ทำตัวเหมาะสมอะไรแค่ไหนทำไมลูกจึงไม่กล้าปรึกษาเพื่อนมากกว่าพ่อแม่มันมองถึงความล้มเหลวบางอย่างนะครับ ซึ่งพอเป็นแบบนี้นิชาก็เอาสิ่งที่หลวงตากระตุ้นกระตุกณเวลานั้นนะมาปรับ เพื่อที่จะเข้าหาลูกให้ลูกได้เกิดความไว้วางใจเพราะบางที เด็กถ้ามีปัญหาอะไรถ้าไม่มีผู้ใหญ่ และผู้ใหญ่ที่มีความปรารถนาดีแก่ลูกไม่ว่ายุคสมัยไหนก็คือพ่อแม่เนี่ยครับ เพราะฉะนั้น ความรักความห่วงใยมันก็มีคุณค่ามากกว่าเงินทอง เงินทองซื้อไม่ได้ แต่สิ่งนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่หลวงตาสอนเราและก็ใน ทุกสำนักก็สอนไว้เหมือนกันอันนี้เป็นเพียงเวทนา เป็นสิ่งที่จัดการได้ง่ายไหมไม่ง่ายครับโดยเฉพาะคนใกล้ตัวเนี่ยความรักความห่วงใยเนี่ยมันเป็นบ่วงอย่างหนึ่งที่คล้องคอเรามัดตัวเราไว้ไม่ให้ไปไหน จะทำอะไรก็มีห่วงที่คุยกันนะ หลวงตาก็เคยถามว่า เมื่อเจอแบบนี้แล้วอนาคตอยากเกิดอีกไหมผมว่าส่วนมากไม่อยากเกิดนะครับ แต่ทำอย่างไรจึงจะไม่ให้เกิดมันก็ต้องมีการศึกษา ให้เข้าใจได้อย่างแท้จริงเมื่อรู้ความจริงอย่างแท้จริงไม่มีอะไรปิดบังในนั้นแล้ว มันก็ไม่มีอะไรต้องอะไรก็คลายได้คลายจากการยึดนะครับ แต่สักกี่คนที่ทำได้ล้านหนึ่งต่อล้านหนึ่งจะมีสักหนึ่งคนยังยากเลยครับ เพราะฉะนั้น กลุ่มเราผมเคยย้ำบ่อยๆว่า คนที่เข้ามาฟังธรรมเวลาหลวงตามาโดยประมาณสัก30คนโดยประมาณนะครับ บนโลกใบนี้เอาแค่เมืองไทยอะครับ ประชากรไม่รู้กี่ล้านคนนะครับ เรามีโอกาสมาเจอกันแค่จำนวนประมาณนี้100กว่าคนในกลุ่มแล้วก็ประมาณ30คนมาฟังธรรมหลวงตา และ30คนที่ฟังธรรมจากหลวงตามีสักกี่คนที่เข้าใจที่หลวงตาพูด อันดับแรกหนึ่ง เรามีความศรัทธามากน้อยขนาดไหน ถ้า ปราศจากศรัทธาก็ไปต่อลำบาก แต่ถ้ามีแต่ศรัทธาอย่างเดียวไม่มีปัญญาก็ไปลำบากเพราะฉะนั้น ในพละห้าที่หลวงตาเคยพูดเนี่ยผมว่าอันนี้มีความสำคัญมากในการที่จะศึกษาธรรมและการอยู่ในโลกนี้ อย่างไม่ทุกข์หรือทุกข์น้อยครับก็คือต้องรู้จากโลกความเป็นจริง สังคมจริงๆว่าเขาอยู่กันยังไงก็ต้องปรับตัวและอยู่ได้อย่างปกติ ไม่ใช่ว่าไปขวางโลก ในขณะเดียวกันทางธรรมก็ศึกษาอย่างเข้าใจ ไม่ได้ไปศึกษาอย่างงมงายหรือศึกษาอย่างแบบ ทิ้งทุกสิ่งอย่างไว้เป็นภาระคนข้างหลังแล้วก็ เข้าใจว่าตัวเองจะบรรลุอันนี้ก็ผิดทางสุดโต่งนะครับเป็นอะไรที่ฟังแล้วผมว่ามันก็น่าพิจารณาครับหลวงตาก็เคยสอนเคยบอกกันประมาณนี้ วันนี้มีใครจะเพิ่มเติมอะไรไหมครับถ้ามีเชิญครับ ถ้าไม่มีอะไรวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมสวดมนต์ร่วมกันแล้วก็อยู่สนทนากัน พรุ่งนี้ก็ขอสวดมนต์ตามปกติครับแล้วก็วันจันทร์หลวงตาท่านก็ จะมาสนทนากับเราวันจันทร์กับวันศุกร์ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่แจ้งครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ